ครั้งแรกกับการรอจ่ายเงินที่โดนที่สุดในชีวิตของเจ้าของ สวัสดีอินเจแปนค่ะพี่น้อง มื้อนี้ได้ว่าซุปเปอร์ห้างบิ๊กกุเขาเจ้าลดราคา ลูกค้าก็เลยหลายเป็นพิเศษ จักหลายบ่หลายพี่น้อง ซื้อของบ่ฮอด 10 นาที รอคิวถ่าจ่ายเงินเกือบครึ่งชั่วโมง เพียอันยืนต่อกันเป็นแถวนี่แม่นเบิดที่นี่พี่น้อง แถวบ่พออ้อมโค้งมาทางฮอดพี้ ขนาดรถเข็นในซุปเปอร์มาร์เก็ตบักหลวงบักหลาย จักลูกค้าสิหลายบ่หลายพี่น้อง รถเข็นเหลือบ่จักคันหนึ่ง เว้าถึงมื้อนี้ผักก็ราคาถูกอีหลี ถ้าเป็นมื้อปกติผักก็สิอยู่ประมาณเกือบ 100 กว่าเยน มื้อนี้ลดราคาเหลือ 80-90 กว่าเยนหนึ่ง เว้าถึงคนก็หลายหลาย เนี่ย แนวอันหนึ่งแนวสิต้องซื้อกลับบ้าน ปลาหวานแห้ง กินของแห้งๆแข็งๆนี่ผัวข่อยมักคัก ของผัวข่อยมักแต่บ่ปรึกษาแข้ว มักกินของแห้งๆแข็งๆ เว้าถึงแข้วที่ครอบไว้ก็แตกหลายรอบ ได้ไปหาหมออยู่บ่เซา เนี่ย พี่น้อง ยี่ห้อไก่ตัวนี้คือไก่บ้านเฮานี่ล่ะพี่น้อง สิเป็นคือไก่บ้านเด้ บ่แม่นคือไก่พันธุ์ ภาษาญี่ปุ่นเขาเจ้าสิเอิ้นนิยาโตริ แปลเป็นภาษาไทยจักไก่อีหยังบุ เบิ่งแต่สีเอาโลดมันบ่คือกันเด้ เว้าถึงไก่แบบนี้เอามาเฮ็ดอาหารอีสานมันแซ่บเด้พี่น้อง อย่าว่าเอามาเฮ็ดแต่อาหารอีสานเถาะพี่น้อง ต้มผัดแกงทอดข่อยก็ว่ามันแซ่บกว่าไก่พันธุ์ เบิ่งแต่สีสันมันก็บ่คือกันแน่ เว้าถึงใกล้สิฮอดปีใหม่แล้วเนาะ ข่อยสิพาไปเบิ่งแนวกินกินประจำปีใหม่ของญี่ปุ่น นี่ล่ะแนวกินปีใหม่ประจำญี่ปุ่นนี่ ไข่ปลาเหลืองๆ เหลืองปานนวลบักส้มโอเอาโลดเว้ย มันชื่อไข่ปลาหยังบุ ปุ้มจำบ่ได้ ก็สิจำบ่ได้ว่าติ อย่าว่าเว้าพื้นเถาะเด้อพี่น้อง มันบ่แซ่บ เวลากินมันก็สิแข็งๆ ยำกึดๆ นี่ล่ะพี่น้อง เว้าถึงเรื่องรสชาติติ โอ้ย บ่ย่องดอก ถ้าสิให้บอกตามตรงในฐานะหมู่ก็จะแม่นบ่แซ่บคักกะด้อกะเดี้ย เทื่อแรกมาก็ว่าสิซื้อแต่ไก่บ้านเด้พี่น้อง บาดนี้มาเห็นผักถูก อันนั้นข่อยก็เอา อันนี้ข่อยก็เอา มาซื้อของอย่างที่ตั้งใจบ่ค่อยได้ ส่วนอย่างใดที่บ่ได้ตั้งใจนี่ได้เบิดทุกอย่างเอาโลด นี่ล่ะ ตามธรรมดา ตามธรรมชาติวิถีแม่บ้านนะพี่น้อง เว้าถึงของทุกอย่างมันก็ถูกเกือบเบิดอยู่เด้พี่น้อง แต่มีแนวหนึ่งที่แทบสิบ่เคยถูกจักเทื่อเลย นั่นก็คือบักโทมาโท หรือบักเขือเล่น บักเขือเทศของเฮานี่เอง เอาอีหลีบ่เคยถูกกับเขาจักเทื่อ เทื่อแรกข่อยก็สงสัยอยู่เด้ว่ามันเป็นหยังคือแพงกะด้อกะเดี้ยแท้ แต่พอข่อยมาคิดเบิ่งอีกเทื่อ คนทางบ้านข่อยทางจังหวัดอุดรเขาเจ้าเฮ็ดในบักเขือเล่นส่งญี่ปุ่นหลาย เฮ็ดในพันธุ์มันหั้นนะส่ง สงสัยบักเขือเล่นแพงนี่ก็ย้อนว่าส่งในพันธุ์มาจากต่างประเทศนี่ล่ะพี่น้อง เขาสั่งคนไทยผลิตนี่ติ กะซ่างถอนเรื่องนี่ข่อยทำใจได้ ถึงสิแพงก็เต็มใจซื้อเด้อ ส่ำอุดหนุนคนบ้านเจ้าของ